สบายดี
สบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้น้องโตเกียวกับน้องน้อยเนาะกะสิมา เคลียร์ดราม่าชี้แจงเรื่องกระเป๋าเนาะพี่น้อง เรื่องกระเป๋าหลุยน้องโตเกียวพี่น้อง คือน้องโตเกียวนะสะพายไปอันเที่ยวทะเลอยู่ไทยเนาะ และมีคนคอมเมนต์ว่าเว้าใส่น้องโตเกียวนะเดี๋ยวนี้หาติดหรูอยู่แพงเนาะว่าซั่นพี่น้องพายฮอตสะพายฮอตกระเป๋าหลุยราคาแพงว่าซั่นก็เลยสิมาชี้แจงเรื่องกระเป๋าเนาะว่าน้องโตเกียวซื้อมาในราคาเท่าใดพี่น้อง มันคือของแท้ว่าพี่น้องเพิ่นว่าว่าน้องโตเกียวนะซื้อกระเป๋าของแท้ว่าซั่นแนวนี้แหละเพิ่นว่าพี่น้องคนคือใส่ของปลอมก็คือของแท้ ขนาดเนาะพี่น้องทองปลอมสมมุติว่าทองปลอมเฮานี่ คนคือใส่นะมันก็คือของแท้แล้วน้องเนาะ มือไปท่าพนม อันเห็นฮ้านเพิ่นขายทองปลอมมานะพี่น้อง คือคือเนาะน้องน้อยถ่ายบ่ตอนน้องโตเกียวลอง
ใช่ใช่
ตอนน้องโตเกียวลองอันทองใส่แขนเนาะพี่น้องประมาณสองบาทเนาะราคา พันสองร้อย บาท
อืม
และเพิ่นว่าว่าบ่ลอกบ่ดำแต่จำนำบ่ได้เนาะเรื่องทองนะพี่น้องน้องโตเกียวมาใส่นะงามงามพี่น้องคือของแท้เลยเนี่ยนั่นแหละเพิ่นว่าว่าคนคือใส่มันก็คือคือของแท้คือของจริงเนาะพี่น้องก็คือกระเป๋านี่แหละนี่ น้องโตเกียวซื้อมาในราคา สองแสนสามสิบพันกีบเด้อพี่น้อง เป็นเงินบาท
สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาทเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ถือว่าแพงสำหรับน้องโตเกียวได้พี่น้อง ตั้งว่า สองแสนสาม เนาะ อืมถือว่าแพงได้สำหรับน้องโตเกียวนะพี่น้อง แต่แต่ละใบนะ ราคายังบ่ซ้ำตัวนี้ แต่ตัวนี้แพงสุดแล้ว ที่น้องโตเกียวสะพายมานะพี่น้อง สองแสนสาม เนาะ ใบอื่นๆแพงเต็ก ใบที่น้องโตเกียวสะพายนะ มีแต่ ร้อยกว่าบาทสองร้อยหนึ่ง ใบที่ผ่านมามีมีแต่ตัวนี้แหละสามร้อยเท่าไหร่ก็
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบบาท
แพงเลยนี่พี่น้องสามร้อยห้าสิบนะอลี บัดนี้ไปไปน้องโตเกียวสิเอากระเป๋าไม่ว่าได้บัดนี้พี่น้อง ไปเที่ยวน้องโตเกียวสิเอากระเป๋าอันนี้แหละไปสะพายพี่น้องเลย
แม่นแล้ว
กระเป๋าอันนี้ค่ะมันน้อย มันใส่ได้แต่โทรศัพท์กับลิปสติกอะ เต็มแล้วค่ะนะพี่น้องมันน้อยแฮงเนาะตัวตัวนี้ค่ะนะแต่ว่าข้างในมันก็แบบบ่ได้มีอหย่างค่ะ
คืออัน ของแท้นี่เราก็ยังบ่เคยเห็นเลย
แม่น
น้องน้อยบ่ฮู้ซ้ำว่าของแท้หรือของปลอมบ่เคยเห็น
ถ้าน้องโตเกียวมีเงินน้องโตเกียวก็สิบ่ซื้อได้ของแท้พี่น้องน้องโตเกียวสิเอาไปซื้อมอเตอร์ไซค์ขี่
อืมแม่น
มอเตอร์ไซค์อันเพิ่นเอิ้นมอเตอร์ไซค์หยังก็น้องน้อย
อ่า
ที่อันน้องโตเกียว
แกนฟิลาโน่
แกนฟิลาโนนะพี่น้อง อยากรู้ว่าราคาอยู่ไทยค่ะราคาประมาณเท่าใดพี่น้องแกนฟิลาโนเนาะ
แต่ว่าอยู่ลาวอะนะ
น้องน้อยลองเอารูปขึ้นให้เพิ่นเบิ่งเด้อ
โอเค
แกนฟิลาโนอยู่ไทยราคาเท่าไหร่
สีอะไร สีอะไร
บ่ฮู้สีพี่น้อง
บ่โตเกียวอยากได้สีหยัง
สีสีคล้ายๆเสื้อน้องโตเกียวนี่สีแบบนี้แหละ
สี สีม่นๆเนาะ
แม่น เป็นเทาหม่นๆนะพี่น้อง
เอาสีเทาสีอันมันเป็นสี limited
เนาะ
อืม
ประมาณนั้นแหละพี่น้องอยากรู้ว่าราคาเท่าใดคันว่าไปซื้อกระเป๋าอันนี้หั้นนะสมมุติว่าของแท้เนาะไปซื้อมอเตอร์ไซค์ขี่ดีกว่าพี่น้องเอ้ยคันน้องโตเกียวมีเงินไปนั่นก็สาธุพี่น้องเอ้ย
อืม
อยากได้มอเตอร์ไซค์ขี่บ่บ่ได้อันอย่าดราม่าเด้อพี่น้องคันว่าเปรียบเทียบระหว่างกระเป๋ากับมอเตอร์ไซค์หั้นนะสมมุติว่าน้องโตเกียวมีเงินถึงขั้นไปซื้อกระเป๋าของแท้นะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยซื้อมอเตอร์ไซค์ขี่ดีกว่า
เอา สรุปกระเป๋าเนี่ยเป็นของปลอมเด้อพี่น้องราคาเป็นเงินบาท
ของของปลอม
สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาทเนาะเงินกีบสองแสนสามสิบพันกีบพี่น้อง ของของของก๊อปพี่น้องของก๊อป
ของก็ อย่าเว้าดังอย่าบอกไปเด้อพี่น้อง
อย่าบอกอย่าบอกไผพี่น้องเอ้ยคนคือใส่นั่นแหละมันก็คือพี่น้องเอ้ย ตอนสั่งมาหั่นนะคิดว่ามันเป็นหน่วยใหญ่ได้พี่น้องว่าโอ้ย
อืม
ใบใหญ่เนาะว่ะอยากได้กระเป๋าสีน้ำเงินพี่น้องใบมันใหญ่ดีว่าซั่นก็เลยว่าสั่งมา สั่งมาตัวจริงบ่ตรงปกซ้ำพี่น้องเอ้ยสั่งมาแล้วมันหน่วยน้อยอือหน่วยน้อยค่ะใส่สะพายมันก็งามอยู่แต่ว่ามันใส่ของบ่ได้หลายเดี๋ยวสิพายตัวนี้ซะ เวลาไปเที่ยวเนาะ เที่ยวขอไม่ว่าไปสะพายแต่อันนี้ค่ะ
กระเป๋าเยอรมัน
กระเป๋าจากเยอรมันเนาะพี่น้องนี่ คือสีแน่นหนา
ว่าสิเอามาใส่เป่าๆอะ
<laughs> บ่อย่าได้ มันใส่ได้หลาย แล้วก็มาเว้าสู่พังเรื่องอัน ไปเที่ยวทะเลเนาะพี่น้อง
เออแม่นหั้นแหละ หลายหลายคนเพิ่นก็โอ้ย มาฮอดทะเลบ่ลงทะเลเพิ่นว่า
มาฮอดทะเลแล้วคือบ่ คือบ่อาบน้ำทะเลหั้นนะ ก็คือเฮาน่ะไปทะเลครั้งแรกเนาะ
คือแบบนี้ แม่นไปทะเลครั้งแรกก็แม่นเนาะ คือเราน่ะย้านน้ำทะเลแล้วก็เลยบ่กล้าลง
อืม
ย้านน้ำทะเลในความคิดเราคือย้านน้ำทะเลน่ะมันดูดลงนะ
เห็นในคลิปต่างประเทศก่อนมันนะเพิ่นน่ะพากันแล่นหนีอันน้ำขึ้นขึ้นทะเลอะนะ
อืม
แล้วมันซัดเอาแล้วมันซัดมาถึงเฮาแล้วเฮาล้มลงหั้นนะย้านเพราะว่าเฮาบ่เคยเห็นทะเลครั้ง
แม่น
เฮาบ่เคยเห็นทะเลเฮาเห็นครั้งแรกเฮาก็เลยมีความแบบว่า มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์แล้วก็เป็นอีหยังที่เป็นตาย้านหั้นนะพี่น้องเฮาบ่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนก็เลยบ่กล้าลงอาบขนาดตอนคลื่นมันซัดเฮาหั้นนะเฮาก็ยังแบบ
เซเลย
ตกใจ แล้วก็แบบมันแห้งเนาะแห้งแบบปุ๊บปุ๊บเหมือนโอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่ได้บ่ได้แบบว่าถ้าว่าถ้าว่ามีโอกาสไปอีกเทื่อหน้านะน้องโตเกียวสิอาบน้ำทะเลเด้อพี่น้อง
ตีลังกาลงเลยบัดนี้ฮะ
<laughs>
ถ้าเบิ่งเลย ตีลังกาลง
แม่นพี่น้อง
เอา ชี้แจงให้ฟังรายละเอียดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง วันนี้เราสองคนก็สิพากันไปเก็บผักกระเดาก่อน เพราะว่าตอนนี้นะผักกระเดากัน บานสะพรั่งเลยเนาะ เพราะว่าผักกระเดาที่เพิ่นบานเพิ่นจะมีความที่แบบบ่ขมเกินไป แล้วก็มีรสชาติที่มันๆเนาะ ซึ่งว่าเราน่ะมักกินผักกระเดาพี่น้อง
แม่น แม่น
แม่ว่าเพิ่นกินผักกระเดาอะเพิ่นรู้สึกได้เลยว่าเพิ่นน่ะหันปึงปังเนาะ อยากเฮ็ดเวียกแบบอยากเฮ็ดเวียกตลอดเวลา บ่อยากอยู่ซื่อๆนะพี่น้อง เราก็เลยว่าสิเอามากินเพื่อสิได้มีกำกำลังวังชา
แม่น เว้าเรื่องกระเป๋าแล้วก็สิพาไปปีนต้นกระเดาต่อเด้อพี่น้องบัดนี้ไปเฮาสิพาไปเอาผักกระเดากันเลย
โอเค
มาถึงต้นสะเดาแล้วจ้า
บานแล้วนะ
พี่น้องซ้ำนี้พอดีแซ่บถ้าเบิ่งเด้อบัดเอาลงมาเฮาสิให้เบิ่งกระเดาต้นนี้ค่ะเป็นกระเดาแซ่บเนาะมันจะบ่ขมแห้งหั้นนะพี่น้องขมอยู่แต่ว่าขมบ่แห้งเนาะแต่ว่าดอกที่เพิ่นบานนะเพิ่นจะมันพี่น้องมันแซ่บเนาะเฮามักดอกเพิ่นบานก็เลยพากันมาเอาเมื่อลวกไว้กินเนาะกินได้กับทุกเมนูอหลีได้พี่น้องผักกระเดาอันที่เฮาเอาเมื่อนี่ชาวบ้านเพิ่นก็จนอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันออกไปทางนอกนะผู้ใดอยากกินก็กินเนาะแม่ว่าเป็นคนปลูกพี่น้องมันเดดไปทางเฮือนเขาเจ้ากับไผอยากกินก็กินเขาเจ้าอยากกินก็กินเนาะบ่ได้ว่าเลยเอารถตรงเตงพี่น้อง <laughs> ฮะมามาอื้อหือพี่น้องใช้เบิ่งผักสะเดาพี่น้องเบิ่งนี่
โตเกียว เออ
ดอกบานแบบนี้กำลังแซ่บมันๆเลยนี่พี่น้องมันมีทั้งจูมทั้งบานเนาะคักขนาดลุงน้อยเป็นคนขึ้นลุงน้อยนี่เด็ดจริงๆเพราะว่าเป็นคนเด็ดสะเดา <laughs>
ต้นไม้ที่บ้านนะไม่มีใบเลยนะ
เพราะว่า
เราเด็ด
<laughs> เราเด็ดหมดโอ้โห
สิบสี่กุมภา
พี่น้องกินได้กับทุกเมนูอะหลีพี่น้องเอ้ยปิ้งซีนหมูซาวนี่กับปิ้งซีนปิ้งปลาเนาะกินกับลวกผักกระเดาเต็มต้นเลยจ้าฐานบ่ตัดเนาะพี่น้องมันแห้งหลายกว่านี้เขาเจ้าตัดนี่เดี๋ยวน้องตะเกียวสิซ้อมเอาแต่ดอกเพิ่นเนาะเมื่อเอาใบเพิ่นออกพี่น้องอันนี้แหละเพิ่นว่าสะเดาหวานเนาะสะเดาหวานของจริง
ขาบ่ถึงบัดนี้
มามาพี่น้องเฮาสิพอแล้วเนาะเอาแต่พอกินเอาหลายมันสิบ่แซ่บแม่เพิ่นว่าเนาะเอาไว้ให้คนอื่นกินแน่พี่น้องถ้า เอฟ ซี มายามยามนี้ก็สิเอาผักกระเดานี่แหละพี่น้อง <laughs> เป็นของฝากเนาะ
ดูนี่ดูนี่
นี่เต็มเลยเต็มต้นเลยไปเฮาไปอั่นซ้อมเอาอยู่นอกปะนง
ปะ
เด็ดต้นนั้นนงเก็บเอานงต้นนั้นไม่ให้เหลือนะเฮาเอาลงมาแล้วล่ะบ่ให้บ่ทิ่มหั้นนะพี่น้องเดี๋ยวมันจะเสียของ ไม่ทิ้งให้เสียของ อ้าว เดี๋ยวพี่น้องดอกกระเดาที่เอามาเนาะก็สิได้หลายประมาณนี้วันนี้เราสิมาซ่อมเอาใบออกเนาะ เพราะว่าเอามือมันก็หนักนะพี่น้อง นี่ เบิดในบ้านนี่เจ้าว่ามีต้นเดียวนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่า แม่ว่าเพิ่นก็ไปเล่นในหมู่บ้านเนาะบ่ได้มีแต่คือว่าอยู่ในหมู่บ้านเนาะ อันนี้หาแม่ว่าเอามาปลูกตั้งแต่สมัยอันมาอยู่ใหม่ๆพุ่นแหละพี่น้อง เอามาแต่อีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะหมู่บ้านใกล้ๆกันนี่แหละหมู่บ้านติดกันพี่น้อง เฮาก็ว่าสิเอาไปปลูกไว้อยู่ใด นี่เวลาสอบออกหางามขนาดเลยพี่น้องมีแต่ดอกมัน ซ่อมให้เบิดเลย มื้อนี้ก็แวะมาเบิ่งบ้านให้พี่สาวเลยเนาะพี่น้องพี่สาวที่เพิ่นอยู่ไทยนะ เพิ่นก็ไปทำงานหาเงินมาสร้างบ้านแล้วเราก็มาเบิ่งบ้านให้เพิ่นว่าไปฮอดขั้นตอนใดแล้วเนาะ เราก็ถ่ายรูปถ่ายหยังรายงานเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้อง ว้าอันนี้คือโซใหญ่แท้ งัวหลายแฮงพี่น้องว่าสิขายเบิดนี่ ไปหาซื้อรถขี่ แต่ว่าขายบ่ได้เนาะเพราะว่าบ่แม่นงัวเฮา <laughs> บ่แม่นงัวเฮาพี่น้องก็เลยขายบ่ได้ <laughs> พี่น้องหลังจากที่ซ่อมใบออกเรียบร้อยเนาะก็สิได้ประมาณนี้เลยป้าพี่น้องเอ้ยแซ่บแฮงเด้อสิบอก ผู้ใดอยากได้ เอฟ ซี เฮานะพี่น้องมาเอาเด้ออยู่ในต้นนะยังพอได้กินอยู่พี่น้อง นี่ เอาซ้ำนี้ก็พอแล้วมันเบิดจะมาเอาใหม่เนาะโตเกียวก็ได้
มาวันนี้บ่เห็นแล้ววันนี้
อีหยังบ่เห็น <laughs> พี่น้องบัดนี้สิพาไปเอามะขามเปียกเนาะบ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่อยู่ต้นเฮือนเอื้อยนี่แหละพี่น้องสิเข้าไปเบิ่งเนาะ
เบิดแล้ว
ว่ามีมะขามเปียกไหมสิเอาเมื่อไว้เฮ็ดต้มยำเอาไว้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องเอาไว้ใส่อาหารเฮาไป มันเป็นใหม่อีกอะไรพี่น้องมันเป็นหน่วยอ่อนๆหน่วยแก่ได้ซะ มีบ่น้อง เด้อันนี้ตัวอันนี้ต้นหวานเนาะมะขามขี้แมว <laughs> มะขามขี้แมวพี่น้องแต่ตัวนี้เป็นมะขามมันมะขามส้มตัวนี้ เนี่ยมึงนู่นน้องน้อยมีบ่ คือบ่ค่อยมีเนาะ คือคล้ายๆมีคนเอานี่แหละ เอาไปเบิดแล้วนะ เพราะว่าช่วงที่อันยามฤดูนี้นะพี่น้องสิมีคนมาเลาะซื้อมะขามเปียกเนาะ มันก็เลยบ่ค่อยมี มีแต่หน่วยอ่อนเพิ่นพี่น้อง อันนี้ต้นดินจี่เด้อพี่น้องนี่ยอดดอกดินจี่อย่าคือดอกกระเดาเลยเนาะ เหมือนเลย มื้อนี้ก็สรุปแล้วได้แต่ผักกระเดาเนาะพี่น้อง มะขามเปียกกับบ่มีซ้ำเนาะพี่น้อง มะกะทันกับห้วยแล้วนะน้องเนาะ ว่าสิเฮ็ดแจ่วมากินกับบ่มีเวลาพี่น้องเอ้ย มะกะทันก็หล่นเบิดละ วันนี้สิพาไปเบิ่งหนองสะแล้วก็ผ่านต้นมะกอกพี่น้องเบิดแล้วว่ามะกอกนี่โอ้เบิดเลยได้พี่น้องมะกอกหล่นเบิดแล้ว วันนี้ผัดคือเป็นดอกอีกน้องฮะเพิ่นคือเป็นดอกอีกหล่นเบิดแล้วเบิดฤดูมะกอกแล้วเด้อพี่น้องเบิดยามแล้วเนาะเบิดฤดูกาลมะกอกแต่ว่าโชคดีที่น้องโตเกียวนะเก็บเมื่อแช่ซองฟิตไว้พี่น้องยังยังได้กินตัวแช่ซองฟิตนี่แหละสิพาไปเบิ่งหนองสะน้ำแห้งเบิดแล้วบ่อันนี้ก่อหน่อไม้ที่พ่อน้องโตเกียวเป็นคนปลูกเนาะเออโอ้น้ำก็แห้งอยู่
เออปะโถ <laughs> ใส่จริงลิง
ใส่เนาะลงไปเบิ่งว่ามีหอยบ่หอยจูบมีอยู่ได้โหน่ง
มีแต่หอยจูบพอแหล้วหอยนั้นบ่มี หอยเชอรี่หั้นนะ
มีแต่หน่วยน้อยหอยเชอรี่โหน่งเต็มเลย
ไม่เหลืออะไรเลย
มีคนลงได้พี่น้อง มีคนมาหานะ
ตัดภาพไปใส่ตอนเรามาใส่เบ็ดหั้นนะ
หอยหลายเนาะตอนนะ
อืม
ตอนทำมาใส่เบ็ดนะตอนนี้ค่ะผู้ใดก็ลง มีหอยหอยคุดล่าสุดอยู่พูหอยคุดหูกบหะนะกบหามีแท้พี่น้องฮะเฮาบ่ได้มาขุดเบิ่งเนาะน้องเนาะเพราะว่า
บ่ได้เอาเสียมมา
ตอนเฮาใส่เบ็ดนะกบมันหลายน้องนี่นะเนาะเอาเสียมมาขัววางอันใบไผ่นะน้องมื้อหน้าก็เนาะ
แม่นหั้นแหละอืม
มาขัวแล้วก็เก็บหอยเลยหอยเชอรี่นะมีจำนวนน้อยๆพี่น้องว้ายหน่วยใหญ่เพิ่นมีคนเก็บเอาเบิดแล้วก็บ่ติดอกเนาะเนี่ยคนบ่ได้อยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ป่าบอน ที่เราไปอ้อมตอนนั้นแหละพี่น้อง ยามนี้มัน
เมื่อวานนี้โตเกียวว่าว่ามีคนลักรถบ่
แม่นเมื่อวานนี้ค่ะ เขาเจ้าอันเอาลงเฟซเนาะพี่น้อง มีคนมีโจรขโมยรถอยู่อัน บ้านติดกันกับเฮานี่แหละ บ้านน้อยนี่พี่น้อง มีคนขโมยรถมอเตอร์ไซค์ น้องโตเกียวก็เลยว่า ให้น้องน้อยไปใส่กระแจ ล้อรถ รถที่เฮามีแหละพี่น้อง <laughs> คันคันโดนขโมยไปก็บ่มีอิหยังขี่แล้วหั้นนะ รถซาเล้งก็เอาไปซ่อม เอาไปซ่อมก็ยังบ่ได้ออกจากศูนย์เท่าป่านนี้พี่น้อง <laughs> คันถือขโมยไปก็บ่มีอิหยังขี่หั้นนะ ก็เลยว่าใส่ล้อไว้หั้นนะ ใส่ล็อกล้อไว้
ไปบัดนี้เราก็สิออกไปหารถจักร <laughs>
ย้านล็อกคอก็ล็อกบ่ได้พี่น้อง คันล็อกแล้วก็เปิดบ่ได้ ไปไปไปพาไปเบิ่งรถก่อน
ไป
ย้านรถหาย
เจอคนลักไปแล้วแล้วเลย <laughs> มะม่วงข้างบ้าน แต่คือว่าโง่ยมาทางเฮาหลายแท้พี่น้อง แต่ว่าดกเด้อพี่น้อง ดกแฮงโหดกแท้ดกว่า เพิ่นว่า ถ้ามันมาทางเฮาแหละ ถ้าอยากกินก็กินโลดเพิ่นว่าเนาะ ต้นไม้ ต้นไม้โง่ยมา ไป มะม่วงดกแฮงปีนี้ ยังอยู่เด้ออันรถจักรเฮานะ
รถอีห้างบ่มีไผอยากลัก แต่ว่าคันขายอันประมาณหมื่นหนึ่งนี่ญาติกัน
แม่น
สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้อง พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ สบายดี บ๊ายบาย